โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมมากหมดตอนนี้อยู่ผมในการเกมที่ชื่อ Star Wars Jedi Fallen Order ในตอนที่9ของเรานะครับแล้วก็ใกล้จะถึงจุดจบแล้วนะเนื่องจากตอนที่แล้วที่ดาบของแคลได้ถูกทำลายลงไปนะโดยอาจารย์ของเขานั่นเอง มาซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาต่อหน่อยนะครับ มาปีน โดดอีกครั้งหนึ่งนี่ได้อุ้ยเกือบเกือบเกือบโดดอีกครั้งแล้วก็โดดอีกครั้ง สวยฮะมาโดดอีกครั้งหนึ่งนี่ได้แล้ว มีอะไรให้เราเก็บครับ เก็บเข้าไปฮะ มา ถึงมันจะไม่จำเป็นก็เก็บครับ ว้าว
Younglings, the time of the gathering is upon us.
เด็กๆได้เวลาแล้ว จงใช้ทักษะของเจ้าอย่างชาญฉลาด
Use your skills wisely.
ว้าวโอเครีบกลับไปที่เดิมครับเราน่าจะมีอะไรให้เก็บแค่นี้นะฮะ ไป รีบไปนะฮะ โอเค มาฮะโต๊ดนี่ได้ปะ รีบไปกันเถอะครับ แม่ ตอนนี้ ผมต้องรีบไปวะ โอ้ยอากาศดูแล้วน่าจะหนาวถ้าเป็นชีวิตจริงใส่เสื้อผ้าแค่นี้ผมว่าน่าจะไปได้ไม่กี่น้ำอ่ะ <laughs> น่าจะไปไม่รอดอ่ะ แม่ ตอนนั้นตอนที่เรารู้สึกว่าเซียจะให้ดาบของเราดาบไว้ด้วยนะฮะ ซึ่งพอผมกดคลิกเมาส์ลองใช้ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ แม่เราจะมาดูกันครับว่าดาบของเซียจะเอาไปทำอะไรได้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ไปทางไหนวะ <laughs> โอเค รีบไปฮะ ทางด้านหน้า แม่ โอ้โหลมแรงมากครับ มา โอ้โห แรงขนาดนี้ แคลไม่หนาวสุดยอดว่ะ ทำไปได้ยังไงฮะ เอารีบไปกันต่อดีกว่า มาฮะผมก็เข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โหทางที่แคบเยอะมากเลยเกมนี้ มันเอาให้ผมแบบรู้สึกเสียวสันหลังเลยนะครับโอเคตรงไป นี่เข้ามาละ ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนี่ไงที่ปีน นี่เราได้เพิ่งได้ที่ปีนมาจากดาร์คโทเมียใช้คุ้มเหลือเกิน มาปีนขึ้นไป ทางขึ้น เยี่ยมครับเยี่ยม โอ้ยถ้าน้ำแข็งมันพังนะแบบตุ้มลงมานี่จบเลยนะ โอเคโดดเฟียนนิ่งนี่ได้เว้ย ไปกันเถอะครับ มาโดดข้างๆฮึบนี่โอ้ยน้ำแข็งมันแตกหวังว่าเราจะไม่ตกลงไปนะฮะก็แค่หวังอะนะ มา โดดฮะเฟียนนิ่งนี่ได้แล้ว ทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับเวลาของมันฮะ เราต้องขึ้นไปแล้ว มาซึ่ง part นี้ผมจะลองใช้ lightsaber แห่งแสงนะก็คือไอ้สีเหลืองนั่นแหละเพราะว่า part นี้ผมรู้นะว่าเราจะได้เลือกคริสตัลนะครับ แต่ถ้ามันไม่ค่อย work ผมก็จะใช้ดาบแดงเหมือนเดิม <laughs> นี่ยิบนี่ได้แล้วฮะ สวยงามเลย ด้านบนก็มีลมโชยออกมาฮะ ลมเย็นๆพี่จะนั่งชักตืด แม่เดี๋ยวคนจะคิดไปไกลครับ โอเคเรามาถึงกันละ ชั้นบนสุด ยังไงเอ่ยตรงนี้เหมือนกระจกฮะ อ้าวตรงนี้เก็บได้ครับ เก็บเลย
A great Jedi meditated here.
ดูสิท่านเจไดผู้ยิ่งใหญ่มาเข้า ฌานที่นี่
He returned at points throughout his life to contemplate his many adventures and trials.
เขากลับมาทุกๆนี่ ทุกครั้งในช่วงชีวิตเพื่อนึกถึงช่วงเวลาการผจญภัยในการทดสอบเขาก็จะบอกประมาณนี้นะฮะ มาโดดลงไป มาฮะ ลงมาถึงแล้ว เราจะไปทางข้างในกันนะครับ มา แม่อีกนิดเดียวเราก็จะเล่นจบกันแล้วนะครับผมก็จะเคลียร์ให้จบภายในวันนี้เลย โอ้โหทาง มา บีบีมีอะไรอ่ะ โอ้สแกนอีกแล้วไม่เอาบีดีมันเสียเวลา สแกนไปปล่อยบีบีสแกนไปเราก็กลับมา นี่เสียงเฮ้ยจุ๊บหนีอุ้ยแส
Yeah, it used to be beautiful.
งสุดยอดมากนั่นไงมันสวยงามใช่ไหมล่ะ
The warmth is nice.
แม่ที่นี่อุดดีนะ สแกนเลยจ้า โอเคไปกันต่อครับ เรารวดเร็วฮะรวดเร็วทันใจแต่ไม่ทันตืด โอ้โห ตรงนี้จำได้ครับ มาทางนี้ขึ้นตรงนี้โอเค มา ดูดเชือกมาครับโอ้โห puzzle ไม่ยากเว้ย puzzle ไม่ว่ายากเท่าไหร่ มามันก็แค่ละลายน้ำแข็งนะฮะลองไปหาวิธีกันดูเอาถ้าใครเล่นตามมานะครับแต่ผมเล่นเอาเนื้อเรื่องไงเราไม่อยากคลิปยาวนะครับ ไปเข้ายานก่อนเลย สวยปะ save เกมถูกแล้วฮะ เราต้องรีบไปกันแล้ว โอเคตรงไปอุ้ย ไปโดดนี่ น้ำอีกแล้ว แม่โอ้โหภูเขาไฟใต้น้ำ คุณพระ มาฮะเราจะถึงแล้ว โอ้โห มาทางนั้นมีแสงฮะ แม่เราต้องรีบไปแล้ว ขึ้นทางด้านบนฮะ มา เราจะต้องรีบไป ฮะ
There's heat coming from those cracks in the water, but
มีความร้อน ทะลุขึ้นมาจากใต้น้ำมันโคตรหนาวเลยอ่ะ
it's freezing up here. Feel it. It's calling to me.
อุ้ย เราใกล้ถึงแล้ว
You must be close.
ข้าสัมผัสได้ แม่มันกำลังเรียก
Jedi can't pick any Kyber crystal.
ข้า
It chooses you.
มาเจไดเลือกเคสตันไม่ได้แต่มันจะ
Yeah,
เลือกเจไดใช่ข้าชอบมันนะเหมือนเจ้าเลยอุ๊ยได้ไหมวะเอาไม่ได้โน
kinda like you.
ตก <laughs> เหี้ยตกแบบโคตรเง่าๆอ่ะ มาโอ้อ๋อเดี๋ยว อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> ขอตั้งหลักดีๆฮะนี่ได้แล้วเมื่อกี้มันโดดมันไม่ติดอ่ะ โอเคมาติดสักทีอุ้ยอะไรวะเนี่ย เสียวๆฮะ <laughs> แม่งกลัวมันหล่นอ่ะโอ้โห เสียง บรึบ
Just a little shake. It'll be okay.
มา ข้าหวังมันจะโอเคนะอุ้ยเดี๋ยว
Let's hope it holds.
รีบโดดไปข้าก็หวังว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> เหมือนคาวด่าเราเว้ยเอ้ยเหมือนแคลวด่าเราเว้ยผมชอบเรียกชื่อแคลว่าคาวตลอดเลยครับ แม่น้ำตาจีไหล โอ้โห ไปทางนี้ถูกนะ มา ทางนี้รู้สึกจะขึ้นไม่ได้หรือเปล่าได้ไหมวะไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ก็ไม่ได้ครับ
Hey, BD.
โอเค เฮ้ยบีดี เรียกบีดีมาก่อนนี่สไลด์ครับ มา ขึ้นตรงนี้กะดีๆแล้วกระโดดนี่ได้ครับด้านล่างแม่งลาวาแน่นอนดูอย่างเงี้ยอุ้ยชน sorry วิ่งมาโดดจับอุ้ย
Whoa.
โว้ว
Close one.
แม่เกือบไปแล้ว ให้ตายสิ ตรงนี้ มีจุด save ครับ
Call's getting stronger.
มันกำลังเรียกข้าเราต้องรีบไปกันแล้ว
Let's hurry.
Hurry มา save ก่อนเลยเอ้ยไม่ save ดีกว่าเสียเวลาฮะ ทางนี้ไปไม่ได้โอเคไปไม่ได้ก็ไม่ไปครับ มาวิ่งไป โอ้โหทางนี่แบบ คุณพระ มาทางนี้หรือเปล่าโอ้ทางมันขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วกูก็จะเดินเสลอไปตรงนั้นโอ้ยเกินอุ้ยเสียงแบบนี้ให้
Them.
ตายสิ
How did they find us here?
มันมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ไม่รู้ครับไปดีกว่า <laughs> ไม่เสียเวลาดีกว่านะครับอุ้ยตรงนั้นมีของให้เก็บ สวยไปเก็บของกันสักหน่อยไหม แต่ทางบอกไปอีกทางว่ะ ยังไงวะเนี่ย เอาตกโน คุณพระ XP ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนื่องจากว่าเล่นกันมา อัพได้ทุกอย่างแล้วเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะโอ้โหไอ้พวกนี้เยอะว่ะ ขอกล่องก่อนนะกัน แฮกกล่องในบีดีเอาบีดีแฮกไม่เป็น สวยวะ มายิงมาดิอุ้ยบล็อกไม่ทันนะ สวยวะ ดูทางหน่อยสิโอเคไปทางด้านหน้า โอ้ปล่อยพวกนี้ไปครับเราจะไม่เสียเวลาฮะ แหมเวลาทุกนาทีมีค่าครับผมเชื่ออย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกแล้วดันเอาดันไม่ลงฮะดันเอาดันดิ ได้ปะฮะ สวย ลงแล้วครับโดดโอ้ยนึกว่าจะตก เมื่อกี้ก็เสียวโอเคทางนี้ใช่ไหมเพราะทางเมื่อกี้เป็นทางที่เรามาฮะ โอเคโดดจับ นี่ขึ้นไป ให้ตายสินี่ฉันอยู่ที่ไหนอากาศหนาวเหลือเกินจอร์จ แม่ผมว่าเล่นอีกสัก 2-3 ตอนน่าจะจบมา มั้ง Star Wars ข้า
That's it.
เจอมัน แล้ว
I can see it's shiny.
มันอยู่ทางนั้น แม่แสงระยิบระยับมาแต่ไกลไปครับ ไปโดด อุ้ยตรงนี้มีน้ำฮะ เราน่าจะไปอีกทางหนึ่งครับ ทางนี้มีน้ำแข็ง ทางนี้โดดเข้าไปไม่ได้ครับแหมว่าจะบั๊กหน่อย <laughs> แต่ไม่น่าบั๊กได้หรอกมาโดดน้ำนี่ไปบุกไปเลยฮะ ขอไปไปน้ำ โอ้โหปวดมากเลย <laughs> ทำเสียงแบบนี้ทุกคนว่าผมกวนไหม <laughs> พยายามให้อินกับเกมนะฮะ โอ้น้ำน้ำเวียงขึ้นเพื่อนผมบอกว่าให้ผมลองทำดู <laughs> จริงๆแล้วผมพูดเล่นนะผมก็แค่อยากลองเฉยๆแหมทุกอย่างมันต้องมีการลองฮะ เพื่อให้อินกับเกมอรรถรส นี่ขึ้นไปสักหน่อย แม่เจ้าถ้ามันแบบจิ้มเข้าไปแล้วน้ำแข็งมันหลุดแล้วเราหล่นนี่ร่วงขึ้นมานี่แบบยังไง
It's through there.
ทางนั้น
I feel it.
ข้าสัมผัส ได้ถึงมันอีกแล้ว
We're almost out of here.
รอสักครู่หนึ่งข้ามันจะไป
I promise.
ปุ๊บนี่ทำเสียงบีบีทำไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าต้องพยายามฮะ ไป เดินตรงไปช้าๆ ช้าๆได้พลอยแบบงามใช่ไหมจ้าน้องสาวถุย ไปครับช้าๆเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแคลกูว่าแล้วบีดีอย่า บีดีช่วยด้วยไอ้บีดี นายทิ้งเรา จะปล่อยให้ข้าวิบอโลนอีกแล้วบีดี no แบบตกน้ำอีกแล้วตกบ่อยพี่โอ้ย แม่ ตกบ่อยบ่อยจะถึงแล้ว ถึงแล้วฮะ โอ้ยถึงแล้ว โอ้ยแม่งตั้งแบบเอาปากแบบทำฟรีๆอะ <laughs> ทำเสียงเหมือนดำน้ำจริงๆอะ แคลสลบไปเลยฮะ โอ้ยลืมตาขึ้นมาเอาไว้เนี่ย เชื่อใจข้า จับแล้ว ตัวเองตอนเด็กครับที่เป็นพลวันมาช่วย ขึ้นมาแล้ว โอ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้ยหนาว อาการหนาวเกิดขึ้นนะฮะ นี่ คริสตัลเลือกคนจริงๆครับแล้วเขาก็ได้เลือกคราวเป็นที่เรียบร้อย คริสตัลอยู่ด้านหน้าฮะ ไป เราจะไปครอบครองมันกันครับ ด้านหน้าของเรานี่เอง โอ้ยก้าวขาไม่ออกเลยอากาศมันหนาว เข้าใจไว้อะ <laughs> อันนี้มันไม่หนาวแล้วมึงเป็นหอบอะแบบเนี้ย <laughs> นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น ข้าจะถึงมันแล้ว ให้ตายสิ นิดเดียว นิดเดียว ข้าจะถึงมันแล้ว จะได้คริสตัลแล้วครับ โอ้เม็ดเบอร์เรอไป คริสตัล โอ้โห จะได้แล้วฮะ กิ๊กนี่ได้แล้ว ว้าว คริสตัลเม็ดโคตรใหญ่ ว้าว โอ้ย บ้าจริงอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้เซเบอร์แล้วว่ะ ไม่ เฮ้ยไม่ ไม่ ไม่ไม่ อะไรวะเนี่ย สวยแล้ว เอา มันจบแล้ว ข้าล้มเหลว
Failure's not the end.
ความล้มเหลวนั้นไม่ใช่จุดจบนะสหายข้า เอ้า อะไรอ่ะ บีดีมีเสียงโคโดว่า อ้าวบีดี ดีแล้ว แม่ดีแล้ว ฉันดีแล้วเพื่อน
The time has come.
ถึงเวลาแล้วเพื่อนข้า
This may be the last you see.
นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าได้เจอกับเจ้า
I can sense the doom of the Jedi Order is
ข้าสัมผัสได้ถึง หายนะที่กำลังจะเข้าถึงภาคีแห่งเจได <laughs>
No!
ไม่ ความล้ม เหลวไม่ใช่จุดจบซะหน่อย
Failure is not the end. It is a necessary part of
มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง
Hope will always survive in those
ความหวังจะสถิตอยู่ใน
who continue to fight.
ใจของนักสู้ เหมือนเจ้าไง
Like you, BD-1.
BD1 อิโนโคโนวานี่หว่า
I believe you will find someone just as brave,
ข้าว่า เจ้าจะได้เจอ กับใครบางคนที่กล้าหาญและใจสู้เหมือนกับเจ้า
persistent as you have been. And you will help them,
และเจ้าจะต้องช่วยเหลือเขา
as you have helped me.
เหมือนที่เจ้าช่วยข้า อุ้ยโคตรได้แรงบันดาลใจอ่ะ
But your memory
แต่ความทรงจำของ เจ้า
will be completely lost.
จะต้องสูญหายไปทั้งหมด
Are you sure you want to do this?
เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าจะทำอย่างนี้ สวยละ ยังไงเนี่ย มาฮะ เริ่มทำการ เข้ารหัสหน่วยความจำ
Begin total memory encryption. Only with a trusted connection will your memories be
มีวิธีเดียว คือการเชื่อมต่อที่เข้าใจได้เท่านั้นที่ทำให้ความทรงจำของเจ้ากลับมา
restored.
ว้าว
I believe in you,
ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะ
as I always have.
อย่างที่ข้าเชื่อมาตลอด
And I believe in who you choose
และข้าก็เชื่อในตัวคนของ ที่เจ้าเลือกที่จะมาแทนที่ข้า
to replace me.
ลาก่อนครับ
Goodbye,
ลาก่อน
old friend.
เพื่อนข้า โอเฟนแปลว่าเพื่อนเก่านะครับ ลาก่อน แม่เจ้าอัดคลิปโดยบีดี
Your memories.
ความจำของเจ้า
You risked them for me.
เจ้าเอามันมาเสี่ยงเพื่อข้างั้นเหรอ
I believe in you too.
ข้าก็เชื่อในตัวเจ้าเช่นกัน เจ้าเพื่อนยา เอาไงครับแคล คนเราต้องเดินต่อไปครับ
Yeah, you're right.
ใช่ เจ้าพูด ถูก
There's still a chance.
มันยังมีโอกาสเปลี่ยน จะทำไมเอ่ย แท่นแบบนี้แน่นอนนะ
There's always a chance.
ทุกอย่างมันต้องมีโอกาสเสมอ
Come on.
มากัน มาซ่อมดาบ มาฮะ มาฮะ ตอนนี้เลือกคริสตัลนะครับ ผมก็จะเลือกตามใจผมเลยนะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นคนที่ฝักใฝ่ในดาบของซิดนะ แต่เราจะมาใช้ดาบของ สีเหลืองนี่มันเป็นของ พวกวิหารป่ะ ไอ้พวกปกป้องวิหารน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แต่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นสีขาวนะ สีขาวหรือสีเหลืองแต่ว่าลองเอามาประกอบดูก่อนครับ มา ประกอบกันเถอะฮะ โอ้โหสองเล่มครับ ประกอบเลย โอ้โห หนาว มาฮะเริ่มการประกอบ การซ่อมแซม ว้าว มาฮะ นี่ แคลช่างทุกอย่างฮะ รอเลยฮะ โอ้โหมันต้อง มีเสียงมีเสียงจะให้กูลุ้นใช่ไหมเนี่ย ต้องมาดูนะครับโอ้ยลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ดีไหมดีไหม เปิดมาฮะ ยังไง โอ้ใช้ฟอสฮะ อปัมตะเพอมติเทเทนะอปติยาโดได้ฮือฮือถุยนี่ได้ไหมฮะ ดาบของข้า เฮ้ย lightsaber สีเหลืองนี่ได้ไหมฮะเฮ้ยจุ๊บ ควง กลับมาด้านสว่างแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> แคลเป็นด้านสว่างอยู่แล้วนะฮะ นี่ ทุกคนนี่ double lightsaber ของจริงนะฮะ ว้า lightsaber สองอันมาต่อกันนี่โคตรเท่โอ้โหเอ้าเดี๋ยวมันยังไม่แยกนี่หว่านี่อันนี้แยกฮะกดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาพร้อมกันเป็นการใช้นะฮะ โคตรเท่โอ้ย ดูบุชิ แม่ beautiful จริงๆแต่ผม ขวักไขว่ในดาบแดงครับทุกท่านผมต้องขออภัยด้วยที่ <laughs> ผมเปลี่ยนดาบไม่ได้เพราะว่าผมชอบดาบสีแดงมากครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะแม่ผมขอเล่นตามใจผมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดเทอมอะ แม่โอเค แต่งดาบกันสักนิดนึงนะฮะ มาฮะ มา อันนี้เป็นด้านไหนดีวะด้านไหนดีด้านไหนดีโอเคขออนุญาตตัดเลยนะกันนะครับโอเคตัดแม่ผมก็ฟัดกับ <laughs> AT-AT ไปนะ ผมก็ออกมารู้สึกว่าไม่รู้สิถ้าสมมุติผม <laughs> เล่นมาผมว่าเนื้อเรื่องมันโคตรเข้มข้นเลยนะใครอยากเล่นลองไปซื้อมาเล่นดูนะครับผมว่าแม่งได้ว่ะ Star Wars ภาคนี้ไม่แป๊กเลยฮะ EA ทำมาดีมากโอเคกลับเข้ายานนะ เราจะต้องกลับไปที่เจ้า ทำได้
We did.
ใช่พวกเรา ทำได้
Wouldn't be here without all of you.
แม่เหลือ อย่างเดียวนะ
I used to sit on Bracca dreaming about storming Coruscant with survivors from the Jedi Council.
เราต้องกลับไปที่บากานะ ครับ บา
Hang on.
ไปดูเอาไฮคอนนะครับ โอเคไหนดูหน่อยสิ
Pick our destination.
สิ่งที่เราต้องไปต่อคือที่ไหน โอ้ดาร์คโทเมียโอเคครับสำหรับ part นี้ผมได้กล่าวโอเคขอจากไปให้ผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปนะครับบ๊ายบาย
Eternal.